ตัวเลขที่ครบมาแล้ว3ตัวดูแบบชัดๆนะครับดูแบบชัดๆ507นะครับที่หลายท่านว่า507นะครับ ดูแบบชัดๆเลยนะ507ครับ ดูแบบชัดๆเลยนะคุณผู้ชม507นะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นแนวทางนะครับถ้าชอบก็ ลองเสี่ยงดูนะครับ นะลองลอตเตอรี่ สักใบสองใบนะครับเป็นการเสี่ยงโชคดูนะครับคุณผู้ชมนะครับ507นะครับ ชอบก็ลองดูไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแนวทางเอสก็หาให้ญาติธรรมนะครับเพื่อได้ตัวเลขนะครับโดยเฉพาะปู่ชีวกนะครับที่ท่านถือศีลมานานนะครับท่านถือศีลมานานนะครับเป็นปู่ชีวกท่านก็ปฏิบัติ นะปฏิบัติมานานแล้วก็ทำ ที่ทำ เขาเรียกว่า ทำปลัดขิกยิ่งทำสวยงามมากนะครับของท่านนะครับปู่ชีวกนะครับท่านเคยไปประเทศอินเดียด้วยนะครับท่านก็ห่มขาวนะครับคุณผู้ชมวันนี้ท่านได้มาจุดธูปเสี่ยงทายให้FC นะครับทีมงานแล้วก็เอส ได้ถ่ายทำให้ญาติธรรมได้เห็นนะครับก็ถือเป็นบุญนะครับคุณผู้ชมครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญให้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ชอบก็ พิจารณาดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ นะชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับชัดๆเลย507 507นะครับคุณผู้ชมครับได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อยู่ที่ศาลนะครับ อยู่ที่ศาล พ่อทองอินนะครับพ่อ ทองดำนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ชัดๆเลยนะครับ พระชัยมงคลนะครับคุณผู้ชมนะครับ สาธุสาธุเด้อครับ ครับคุณผู้ชมก็อย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชม FC ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราได้มาที่ จุดธูปเสี่ยงทายนะครับที่ศาล เมืองฟงนะครับ ศาลเมืองฟงนะครับคุณผู้ชมนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะครับที่นี่นะครับ แต่ท่านก็มีโชคมีลาภและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่คล้ายๆกับลึกลับนะครับเป็นของโบราณนะครับคุณผู้ชมนะครับที่นี่อาจจะมีอะไรที่แปลกๆมาก ที่จะฝากแฟนๆแล้วก็แอดจะตามไปเรื่อยๆนะครับ ว่าที่นี่มีอะไรดีนะครับแอดก็จะตามมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ทาง คุณแม่ที่ว่าเป็นเทพท่านก็โทรมานะครับโทรมากับทีมงานเรานะครับแล้วก็เราก็ได้มาถ่ายทำนะครับ แอดก็ได้มาถ่ายทำเด้อคุณผู้ชมนะครับแล้วก็นำเสนอในเรื่องราวของที่แบบนี้ มาให้ คุณผู้ชมได้ชมนะครับก็ ย้ำนะครับเป็นแนวทางย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมนะครับในสิ่งเหล่านี้เราก็มองไม่เห็นนะครับเชื่อว่าแล้วแต่ นะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับความเชื่อส่วนบุคคลเด้อคุณผู้ชมนะครับในส่วนตัวเลขนะครับเราก็ได้แล้วนะครับในส่วนตัวเลขของการจุดธูปเสี่ยงทายโดยพ่อ พ่อปู่ชีวกนะครับท่านอยู่แต่ตามวัดนะครับท่านปฏิบัติอยู่แต่ตามวัดถือศีล8นะครับตอนนี้ท่านมาถือศีล5เพราะว่าท่าน มีอะไรต้องทำเยอะแยะนะครับนะก็เลยว่า วันนี้ก็ได้โอกาสที่ท่านได้มาจุดธูปเสี่ยงทายให้นะครับเป็นครั้งแรกเพราะท่านก็ไม่เคยเล่นเลขด้วยนะครับ แต่ว่า ในขณะที่ท่านจุด ก็เลขก็อย่างที่เห็นนะครับ นะเลขก็อย่างที่เห็นก็คือเป็นเลขที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ507นะครับเลข507เด้อนะครับเป็นแนวทางเด้อครับคุณผู้ชมนะครับ507นะครับก็ เป็นแนวทางนะครับในการ ซื้อนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นการเสี่ยงโชคเลยนะครับ เนี่ย ครับโอ้ได้ตัวเลขครบแล้วนะครับ อ๋อ คุณพ่อได้เลขตัวไหนนะ507คุณพ่อจุดเองนะครับเมื่อกี้นี้
507
507เด้อ
ไม่ต้องปิดบังเขาดอก
ไม่แน่นะออก 05
ครับ
ให้ทั้งโลดผมบอกไม่ต้องปิดบังเขาดอกเลย
เนาะ ไม่แน่นะ05เนาะ
ครับ
แม่นานเลยนะ
ไม่ชอบตัวไหนเนี่ยปกติ
โอ้ย
07 0 0 5
505 แล้วก็อยู่ด้วยกัน
โอ้เมื่อกี้นี้ก็
ก็ชอบนี่แหละ
หมดนี่แหละ
ตั้งไข่ก็
ชอบอันจงแต่ของนี่แหละ
โอ้05เมื่อกี้นี้เนาะตั้งไข่ได้ 50
ส่วนอันนี้บอกกับสารคนละสองคนละสาร
40
40 30
40 30
หนุนสารก็ถึงด้านมันนี่สาร
แล้วก็เลข3ตัวอะไรนะ
แยงมือส่ง
ฮะ
เลข3ตัวอะไรนะเมื่อกี้นี้
732
732 732พร้อมกับเหมือนมอไซค์เลย
732เลย
ครับก็ได้แล้ว ปู่ชีวกนะครับ คุณพ่อนะท่านจุด ได้507เลขสวยนะ5เลขหลักศูนย์มาบ่อยเนาะ
ว้ายหลักศูนย์มีละเลขศูนย์
มาไหมคุณพ่อหลักศูนย์ คิดว่ามาไหม คุณปู่
มา
มาบ่
ศูนย์น่ะมี
ปกติ
ศูนย์
ปู่ชีวกไม่เคยเล่นเลขนั้นท่านบอกว่ามา
ไม่เคย
ศูนย์มันมานานแล้วนะพี่นาง
ไม่เคยเล่นเลย
<laughs> ท่านไม่เคยเล่นเลยไม่เคยซื้อเลย
ศูนย์น่ะมีมานาน ตาไม่เคยซื้อดอกตา
ไม่เคย
ตามไม่เคยซื้อตั้งแต่เกิดมาทำจริงเคยซื้อไหม
ไม่ซื้อซื้อเลขไม่เป็น
แต่ซื้อฉันไม่ค่อยซื้อดอกตอนว่า
แต่ก่อนเลยอะตั้งแต่เกิดมาแต่ก่อนตั้งแต่เกิดมา
แต่ก่อนนะ แต่ก่อนหนุ่มๆก็เคยซื้อนิดๆหน่อยๆที่ว่าซื้อตามเขาเล่นๆหัวๆกันเพื่อน
อ๋อเล่นเพื่อสนุกสนานเฉยๆแต่ว่าซื้อ
สนุกสนานไปนั่นเลย ที่บ้างไม่รู้หรอกถูกหรือไม่ถูกเขามาบอกเอง
ถ้าถูก ก็บอก
เขามาบอกเอาเองถ้าเขาเอาไปก็แล้วนั่นแหละ
โอ้เนี่ยก็
ที่มันเล็กมากดอก10-20 บาทเท่านั้นแหละ
ครับ แต่หลังๆไม่เคยเล่นเลย
ไม่เคย
ไม่เคยอ๋ออยู่แต่วัดแต่วาเนาะ
เขาไม่ให้ตาน่ะฝันเลยในสถานที่นี่แต่
ฝันก็ไม่
ฟันก็ไม่ให้ฟันเลย
สถานที่มันแรง4
ให้ฝัน
อ๋อ
ปีนี่เด่นเนี่ยสู่ก็สถานที่มาเนี่ย
ถ้าฝันน่ะ
อืม
มันจะเข้าให้ฉันใจงุดงิดมันยังไงล่ะ ใจงุดงิดฉันเป็นคนขี้งุดงิดด้วย
อ๋อ
เลยเขาไม่ให้ฝัน
ไป ไปถามตาแถวนี่ตานี่เป็นจังซี่
โอ้
เก้าข้างนะ
อ๋อ
มีไอ้ลาวถามวันนี้เตียนหมดแล้วก็
ตาชักมัวชักจะกี่ที
โอ้
เก้าข้างนะ
ถ้าคนอยากรู้จักตาก็ต้องบอกว่าปู่ชีวกใช่ไหมถึงจะรู้จัก
วิ่งช่วย
ปู่ชีวก ถ้าถามชื่อจริงปู่คุณพ่อ
ไม่รู้ดอก
เขาจะไม่รู้
ดอกแต่ชื่อจริงเขาไม่มีใครรู้ดอก
แต่ถ้าปู่ชีวกเนี่ยรู้
ดังจะดังทั่ว
แต่ปู่ชีวกก็
รู้ไปทั่วประเทศ
ชัยภูมินี่รู้หมดเลย
ชัยภูมิ
ทั่วชัยภูมิ
จังหวัดนครราชสีมา
ฉันประจำชัยภูมิแต่ก่อน
ก็ลูกแก
ประจำ
หลวงพ่อคงนี่นะนี่ไม่ใช่
ค่ะ
ถ่ายก็หลวงพ่อไหน
อ๋อหลวงพ่อก็รู้จักหมดเลยเนาะ
ตาเนี่ยก็อยู่กับ
โอ้สาธุสาธุ
เจ้าคณะอำเภอมากมายที่นี่ก็เลย
ปู่อวยพรปีใหม่นะครับนี่จะปีใหม่แล้วนะอวยพรหน่อย
ครับครับอวยพร
ใบพร
อวยพรปีใหม่ให้พรเลย ให้พรหน่อย
ทาง YouTube จง
อวยพร FC ด้วยทั้ง
เจริญเจริญเจริญเด้อ
ให้ FC ด้วยคุณปู่
ถูกหวยรวยเบอร์
ปู่อวยพร
ถูกหวยรวยเบอร์ด้วยเด้อ
ให้ FC ด้วยคนที่ชมคุณปู่ทั่วประเทศนะ
คนที่ชมด้วย
อวยพรว่าไงครับ
อวยพรว่าให้อยู่ดีมีแรงทุกๆให้มีโชคมีลาภทุกๆคนเด้อถ้าใครไม่ซื้อก็ไม่ถูกกัน
สาธุสาธุครับผมสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับเด้อคุณผู้ชมครับนะครับปู่ชีวกครับขอบคุณครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม